นี่ค่ะตำส้ม ตำส้มมะกุ้ง ตำแบบอีสานเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ เจอกับเอลีเนาะค่ะเนาะช่องเอลีคนภูพานนะคะอีกแล้วนะคะเนาะวันนี้พามากินข้าว <laughs> ขาดไม่ได้คือส้มตำเนาะค่ะเนาะ เอลีมากที่สุดเลยค่ะ กินขอเมื่อวานนี้กินอาหาร อาหารไทยไปเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็กินอาหารอีสานปนกันกันไปเนาะค่ะเนาะ ข้าวลีข้าวเหนียวถุงละห้าบาท จิ๊บเดียวเอง ถ้าเป็นอยู่แถวอีสานนี่สิบบาทหมกหลายเนาะจนพูนเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาเด้อค่ะมากินกับมารีเนาะค่ะกินง่ายๆเนาะค่ะเนาะแต่กะแซ่บหลายเนาะค่ะเนาะ มาค่ะบัดนี้บ่เว้าหลายบัดนี้พี่น้องสุคนเนาะค่ะซุมเอ้ยซุมอ้ายเนาะค่ะเพิ่นกินข้าวกะ มากินส้มตำแล้วค่ะกินผู้เดียวก็เลยตำนิดหน่อยนึงค่ะน้องมิวเพิ่นกิน ปีกไก่ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ มาค่ะบัดนี้บ่เว้าหลายยาวค่ะบัดนี้ อืม ข้าวโพด แซ่บค่ะ เมนูตำ ใส่หมึกเอิกพร้อมเดียวกันเนี่ย กินยายัง ยา มะเขือ กรอบ
เสียงออกมาเลย
อืม กรอบคักค่ะ ตำแบบบ้านๆกันเนี่ย น้ำจงลงเลย ตำแบบบ้านค่ะบ้านๆไอเดีย น้ำจงลงเลย แซ่บคัก มาเด้อค่ะถ้า กินน้ำมะลิเนาะค่ะเนาะ อืมลืมเลย ลืมใส่มะนาว ลืมใส่มะนาวค่ะใส่แต่มะขาม <laughs> ลืมทีบแล้ว รีเอื้อน มะเขือตอแหลค่ะ ยังบ่แก่ค่ะอ่อนๆเอง แซ่บหลาย แซ่บ นัวค่ะปลาแดก เมื่อเช้านี้ ตำบักหุ่งอยู่นะคะเนาะ ลมพัดมาค่ะ คือฮอดบ้านโพดค่ะ ลมมันพัดแบบ เหมือนแบบว่าเขามันเริ่มเขียวเริ่มแบบ สูงเป็นโกเนาะค่ะเนาะ เขาคือสภาพกับตอนที่เราอยู่บ้าน ลมมันพัดมาแบบมันเย็นเหมือนเราขึ้น ขึ้นเห็นตอนเขามันกำลังเป็นโกเนาะค่ะเนาะ นั่งเล่นอยู่ทุ่งนา <laughs> ไม่ได้กลับบ้านหลายปีแล้วค่ะ สี่ห้าปียัง ส่วนมากก็เป็นบุญเป็นงานนะที่กับ ว่ามันเป็นบุญเป็นงานกับเทศกาลเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากจะกลับบ้านบ้านแฟนมากกว่าเนาะค่ะเนาะ สิหมดแล้วครับบัดนี้ เห็นหมดแล้ว ตำมะคุงกินกับ น้ำไหม้นี่แซ่บอยู่เลยค่ะ เข้ากันดีโพด ขาลีก็อิ่มแล้วครับเนี่ย <coughs> แซ่บอยู่ค่ะ ค่ะเหลือแค่นี้นะคะ
ตำบักหุ่ง
ตำคุงแบบอีสานน้ำปลาร้านัวๆเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาร้าต้มสุกเนาะค่ะเนาะ คาลีกะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับการติดตามนะคะเนาะ เข้ามาชมมาดีเนาะค่ะชมคลิปอดีจนจบเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะถ้าบ่มีพี่น้องก็บ่มาถึงขนาดนี้เนาะค่ะเนาะอดีกะ จบคลิปนี้นะคะเนาะไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ